นานเนิ่นนานแค่ไหน ที่คำว่ารักไม่ได้ทำงาน จนเกือบลืมไปเหมือนกัน ว่าการคิดถึงใครมันเป็นอย่างไร มีแต่ความอ้างว้างที่เดินร่วมทางกันมาแสนไกล อยากมีคนคอยเข้าใจ ก็ไม่เคยมีจึงเลิกมองหา แต่แล้วก็มีวันนี้ วันที่ชีวิตมีเธอเข้ามา หรือเธอคือคนที่ฟ้ากำหนดลงมาให้เป็นคนนั้น คนที่จะบอกว่ารักและพูดว่ารักตลอดไป ฝนตกแล้วค่ะ สวัสดียามเย็นนะคะ พามาดูต้นมะเขือยามเย็นค่ะ ที่เห็นกระดาษขาวๆนั่นเป็นกระดาษกาวสำหรับดักแมลงนะคะ แมลงแล้วก็ผีเสื้อกลางคืนที่เขาชอบมาวางไข่กับยอดอ่อนของต้นไม้เราอะค่ะ จะไปติดตรงนั้นเนาะ เป็นกาวดักอย่างดีเลยค่ะ ว่าเราไม่ใช้สารพิษ ไม่ใช้สารเคมีนะคะ เราต้องใช้วิธีดัก เราจะได้กินผักที่เราปลูกนะคะ ฝนก็จะตกแล้วค่ะ ปอแปะแล้ว ไปกินข้าวกันกันนะคะ สวัสดีค่ะ